ศาลาการเปรียญวัดราชนัดดารามวรวิหาร ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระอุโบสถ มีขนาดสูงใหญ่เช่นเดียวกับพระวิหาร เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน หลังคามุงกระเบื้องลดสามชั้น มีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันลงรักปิดทองประดับกระจก ซุ้มประตูหน้าต่างเขียนลายปูนปั้นปิดทองฐานสองชั้น ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เขียนลายดอกพุดตานก้านแย่ง เป็นลักษณะลายดอกไม้ร่วงบนพื้นสีส้ม และประดิษฐานพระประธานปางรำพึงบนฐานชุกชี เบื้องหน้าพระประธานประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แบบเดียวกับพระบรมรูปหล่อที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง ขนาดเท่าพระองค์จริงลงรักปิดทอง